สวัสดีครับเปิดพอร์ตวันนี้เราอยู่กับ
แพรวาเอกออกแบบเพื่องานภาพยนตร์ค่ะ เข้าในรอบสองค่ะ
แล้วแพรวารู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าอยากจะเข้า COSCI
หนูอยากเข้าช่วงประมาณม.5 ค่ะ
แปลว่าเราเก็บผลงานตั้งแต่ม.5 เลยถูกปะ
ของหนูตอนม.5 ช่วงนั้น แต่ว่าไม่ตั้งใจเก็บขนาดนั้นนะคะ เป็นเหมือนเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆมากกว่า
อืม
ใช่ แต่ว่าถ้าตั้งใจเก็บจริงๆจะเป็นช่วงม.6
แล้วพอเราเริ่มเก็บผลงานตอนม.6 ทำไมถึงเลือกเข้าไปรอบสอง
เพราะว่ารอบแรกยื่นพอร์ตไปแล้วไม่ติดซ้ำค่ะ
แสดงว่ายื่นตั้งแต่รอบหนึ่งแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วพอมารอบสองคราวนี้มันไม่ใช่พอร์ต pure ๆเนาะรอบสองเอกออกแบบเขาใช้อะไรบ้าง
รอบสองจะมีการใช้เป็น TGAT แล้วก็มี A level แล้วก็เป็น A level เป็นภาษาไทยกับอังกฤษค่ะ แต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงความพิเศษของรอบสองคือมันจะมีสอบปฏิบัติกับข้อเขียนด้วยใช่
เรามีวิธีการอ่านหนังสือสอบหรือว่ามีวิธีการเตรียมตัวยังไงเพื่อให้ได้คะแนนมา
A level TGAT เป็น TGAT ใช้หนังสือของอาจารย์ขุยค่ะ แล้วก็ A level จะเป็นของดรสุพนัทเล่มดังเลยใช่เป็นเล่มนั้น
อ่า
การวาดรูปก็จะได้ยินมาว่าเหมือนเป็นการฝึกวาดรูปแบบ วาดฉากวาดชุดอะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งในพอร์ตเราก็จะมีการวาดผลงานแบบนั้นอยู่แล้ว ก็จะเป็นฝึกใช้อันนั้นด้วย
อยากรู้ประสบการณ์ตอนสอบข้อสอบเฉพาะเพราะว่าข้อสอบเฉพาะเป็นเรียกได้ว่ามันแทบจะปิดตาคือตาบอดไม่มีใครรู้ว่ามันแนวมันคืออะไรหรือยังไงความรู้สึกคือเปิดไปเจอเป็นยังไงบ้าง
ค่อนข้างช็อกประมาณนึง แต่ว่าเหมือนมันไม่รู้สึกว่ามันไม่ได้ยากเท่าที่แบบมันเกินไปขนาดนั้นค่ะมันเป็น
อืม
feel แบบเหมือนจะเป็นเชื่อมโยงรูปภาพหรือให้สถานการณ์แล้วเราก็แบบลองวิเคราะห์ดู แต่ว่า
อืม
คิดว่าทุกคนจะทำได้ค่ะใช่
อืมแต่ว่าของเอกออกแบบต้องมีวาดรูปด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
ยากไหม
เออยอมรับว่ายากมากเพราะว่าคือด้วยความที่เขาให้เวลาเป็น3ชั่วโมงค่ะแล้วก็เป็น
อืม
ทั้งวาดรูประบายสีแล้วก็เขียนแนวคิดหรือแบบการที่เราสร้างผลงานแบบนี้คือยังไงอะค่ะแล้วแบบ
อืม อืม
รู้สึกว่าตอนนั้น ถ้าเรา เขาเรียกว่าถ้าเราลนแบบเนี้ยมันจะไม่ทันเลยจริง
แล้วของเราเองอะต้องได้ TGAT A level เท่าไหร่ถึงจะแบบผ่านเข้ารอบสัมภาษณ์
ๆอันนี้ไม่มั่นใจนะคะแต่ว่าของหนูหนูได้ประมาณ70กว่าๆ
ย้อนกลับไปนิดนึงในเรื่องของการออกแบบพอร์ตบ้างคือตอนนี้น้องๆน่าจะเครียดเพราะว่าเอกออกแบบเป็นหนึ่งในเอกที่ ค่อนข้างที่จะพึ่งความออกแบบพึ่ง art นิดนึงอยากรู้ว่าตอนออกแบบพอร์ตเรามีวิธีการออกแบบ reference หรือการหาข้อมูลในการทำพอร์ตยังไงบ้าง
ของหนูใช้เป็น ดูพวกพอร์ตที่เป็นของรุ่นพี่หรือว่าคนที่เขามาเปิดพอร์ตอะค่ะเป็นแนวทางว่าเราอยากได้แบบไหนแล้วก็ส่วน reference จะดูใน Pin แล้วก็ของตัวหนูเองจะเป็นดูจากคือหนูชอบดูหนังเรื่อง The Greatest Showman นะคะ
อ่า
แล้วหนูชอบสีมันมากเป็นแบบสีโทนน้ำเงินแดงเหลืองดำแบบนี้ก็จะคุมโทนพอร์ตของหนูจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
แล้ววิธีการเลือกผลงานล่ะเด็กๆน่าจะแบบเครียดเพราะเอกออกแบบแบบผลงานเอยในการเลือกให้มันเหมาะอย่างเงี้ยเรามีวิธีการเลือกยังไงบ้างในตอนนั้น
ของหนูด้วยความที่ตัวเองเป็นคนชอบเป็นด้านเครื่องแต่งกายเป็นแฟชั่น costume อะไรแบบนี้ก็จะเน้นไปเรื่องของการวาดรูปที่เป็นการออกแบบเครื่องแต่งกายเป็นหลัก
อืม รอบสองความพิเศษคือพอร์ตจะไม่ได้อัพในไฟล์ไว้ก่อนก็คือเอายื่นให้อาจารย์ในวันสัมภาษณ์เลย
ใช่ค่ะ
วันสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้าง
วันสัมภาษณ์คือตื่นเต้นมาก เพราะว่าตอนที่มารออะค่ะ แล้วแบบเขาจะให้นั่งอยู่ในห้อง ตอนนั้นห้องเงียบมาก แล้วด้วยความที่ไม่ค่อยรู้สึกตัวเองไม่ค่อยมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษ แล้วตอนสัมเพื่อนบอกว่ามีสัมภาษาอังกฤษด้วย ตอนนั้นระหว่างรอคือหนูเปิดโทรศัพท์แล้วก็แบบวิธีการพูดภาษาอังกฤษแบบแนะนำตัวรอบพอร์ตคือเราต้องทำประมาณไหนอะไรประมาณนี้ ก็เลยนั่งฉ่ำอยู่เลยค่ะ
แล้วพอออกมาจากห้องสัมภาษณ์คือครั้งนี้แหละเป็นของฉันแล้วหรือว่าก็ยังไม่มั่นใจ
คือบอกเลยว่าไม่มั่นใจเพราะว่าหนูโดนคำถามที่แบบว่าถ้าไม่ติดรอบนี้จะทำยังไงแล้วด้วยความที่ตอนสัมอะค่ะคะแนน A level มันออกมาแล้วแล้วเรารู้แล้วว่าคะแนนเราค่อนข้างสุ่มเสี่ยงที่จะไม่ติดเอกนี้ถ้าเรายื่นรอบ3ก็เลยรู้สึกว่าแบบ บอกอาจารย์ว่าอาจารย์คะหนูอยากเข้ามากแบบมากๆจริงๆนะคะอะไรประมาณนี้แต่อาจารย์ว่าอาจารย์ก็หน้านิ่งๆก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะอาจารย์จะรับไหมนะอะไรประมาณนี้ค่ะตอนนั้นก็เลยเครียดอยู่
สุดท้ายนี้เรามีอะไรจะฝากถึงน้องๆไหมที่อยากจะเข้าเอกออกแบบหรือกำลังจะปั้นพอร์ตเพื่อเข้าเอกออกแบบในปีนี้หรือปีต่อๆไป
อยากบอกว่าขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็คิดว่าถ้ามีอะไรมีปัญหาก็สามารถทักถามรุ่นพี่อะไรแบบนี้ได้เลยแล้วก็ดูช่องพี่แม็กได้นะคะคือตอนทำพอร์ตคือหนูดูช่องพี่แม็กแบบแทบทุกคลิปเลยแบบมันเราจะได้รู้ว่าแบบพี่เขาแต่ละคนที่เขาติดเหมือนเขามีอะไรเด่นแล้วเขาชูตัวเองยังไงแบบเนี้ยค่ะเราจะได้มาเหมือนลองประเมินตัวเองแล้วก็หาจุดเด่นของตัวเองในการทำพอร์ตได้ใช่
น้องๆสามารถทักไปถามพี่ได้ไหมในเรื่องของการปรึกษาการเรียนหรือว่าการทำพอร์ต
ทักมาได้เลยค่ะเดี๋ยวทิ้ง IG ไว้ให้ใช่
คลิปนี้ก็คือน่าได้ประโยชน์เยอะมากเลยน้องๆน่าจะได้แบบความรู้ในการทำพอร์ตของเอกออกแบบปีใหม่ๆกันได้ก็หวังว่าจะชอบคลิปแบบนี้กันฮะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย